สวัสดีครับผมไบร์ทผมเป็นนักเรียนเรียนดีคนหนึ่งและตอนผมก็ไม่แพ้ใครนะครับ ใครๆก็รู้จักผมจนกระทั่งวันหนึ่ง
ตามระเบียบพัก สวัสดีเช้าวัน จันทร์อากาศเป็นไงบ้างคะ อากาศสดใสใช่ไหมคะวันนี้ค่ะคุณครูมีเรื่องราวดีๆนะคะจะมาบอกกับนักเรียนประชาสัมพันธ์กับนักเรียนในอีก2 สัปดาห์นะคะเราจะมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนของโรงเรียนวัดสระแก้วดังนั้นคนใดที่อยากจะเป็นประธานนักเรียนอยากจะเป็นชุดคณะกรรมการทำงานของโรงเรียนนะคะให้หนูเนี่ยค่ะมาสมัครได้ที่คุณครูนะคะ ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะใครที่ อยากจะลงประธานนักเรียนนะคะอีก2 สัปดาห์เราจะมีการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ให้มาลงชื่อที่คุณครูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ
คุณครูครับผมอยากลงสมัครประธานนักเรียนครับ
ได้เลยค่ะฉะนั้นให้หนูเตรียมตัวหาเสียงเลือกตั้งได้เลยนะคะ
มังกรเราคิดว่าเราจะลงสมัครประธานนักเรียนนายคิดว่าดีไหม
เอาเลย แต่ได้ข่าวว่ากาฟิวก็ลงด้วยนะ และมีคนเลือกเยอะด้วย
แล้วเราต้องทำยังไงดี โอ๊ยทำไมดีนะทำไมดีนะ ฟอร์ดนายช่วยเลือกเราเป็นประธานนักเรียนด้วยนะแต่ถ้านายเลือกเราเราจะให้ในสิ่งที่นายต้องการ
อืมงั้นเราขอไม่ทำเวรทุกวันเลยนะ
ได้สิแต่นายต้องเลือกเรานะ
โอเค
นัทนายช่วยเลือกเราเป็นประธานนักเรียนด้วยนะนายจะได้ไม่ต้องทำเวร
อืม โอเค
เกฟเธอช่วยเลือกเราเป็นประธานนักเรียนด้วยนะเธอจะได้ไม่ต้องทำเวร
ได้
ทำนายช่วยเลือกเราเป็นประธานนักเรียนด้วยนะนายจะได้ไม่ต้องทำเวร
โอเค สำหรับปีการศึกษานี้นะคะ เราก็ได้ประธานนักเรียนของเราคนใหม่ ก็คือพี่ไบร์ทเด็กชายปรัตกรชุมวงศ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ไบร์ทหน่อยค่ะ
นี่พวกเธอเรามีอะไรจะมาบอก เห็นว่าประธานปีเนี้ยเขาติดสินบนคนอื่น
จริงเหรอติดสินบนอะไรอ่ะ
ก็เขาบอกว่าถ้าเลือกเขาจะไม่ต้องทำเวร
ฮะ
นี่พวกเธอตกลงได้ประธานคนใหม่แล้วนะ คือคนที่ติดสินบนคนนั้นแหละ จริงเหรอ จริงสิ
เฮ้ยบายบายบายนายได้เป็นประธานนักเรียนแล้วนะ อย่าลืมคำสัญญาที่ให้เรานะ
งั้นก็ได้น้ำต้องทำเวรแล้ว
โอเค
ไบร์ทเรามาทวงสัญญานะว่าไม่ต้องทำเวร
สัญญาต้องเป็นสัญญานะ
จะทำตามสัญญากี่โมง
โอ๊ยทำยังไงดีนะตอนนี้ขยะเต็มโรงเรียนแล้ว เราไม่น่าไปติดสินบนเลยทำไงดีทำไงดี โอ๊ยทำยังไงดี ถ้าครูรู้ครูต้องลงโทษเราแน่เลย
ไม่น่าเลือกเลย
สัญญาติดสินบน
ประธานซื้อเสียง
เด็กๆอย่าลืมนะครับว่าการติดสินบนเนี่ยไม่ว่าจะติดสินบนด้วยเงินทองหรือคำสัญญาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็จะนำพาความเสียหายมาสู่เจ้าตัวแล้วก็สู่สังคม เด็กๆเข้าใจไหมครับ โอเค วันนี้หมดคาบแล้วหัวหน้าบอกฉันครับ
นักเรียนทั้งหมดลง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เรามาทวงสัญญาที่เราไม่ต้องทำเวร
ไม่ได้ ตอนนี้ขยะเต็มโรงเรียนแล้ว
ไม่ได้ ถ้าเธอไม่ให้เราจะไปฟ้องครู
ข้าฟังต้องไปบอกครูแน่เลยทำไงดีทำไงดี
เราจะบอกครู นายไม่รอดแน่
ครูครับสวัสดีครับ ครูครับวันนี้ผมจะมีเรื่องมาบอกครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง เราต้องพิสูจน์ความชั่วด้วยการทำดี
เห็นกวาดคนเดียวอยู่ตั้งหลายวันและ มาเดี๋ยวพวกเราช่วย
เดี๋ยวพวกเราช่วย
เปลี่ยนได้ไหม เมื่อคิดทำสิ่งดีๆ ยิ่งในศักดิ์ศรี ที่เราจะไม่ช่อชน อยากให้รู้ ว่าคนทำดีมีค่าในทุกสังคม แม้ไม่มีใครสน สวรรค์เบื้องบนก็เห็นเอง แม้ไม่มีใครสน สวรรค์เบื้องบนก็เห็นเอง